สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายลักษณะภายนอกโดยทั่วไปของปลาให้ฟังกันนะคะ โดยที่เราจะมีการยกตัวอย่างชนิดปลามาด้วยกันทั้งหมด 9 ชนิดค่ะ โดยคลิปนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงานส่วนหนึ่ง ในรายวิชาชีววิทยาของปลา และนิเวศวิทยาทางน้ำที่เรากำลังศึกษาอยู่ค่ะ เราไปเข้าสู่เนื้อหาของปลาชนิดแรกกันเลยนะคะ ปลาตัวแรกก็คือปลากรายนะคะ หรือบางพื้นที่เขาจะเรียกว่าปลาหางแพนหรือปลาตองกายค่ะ มีชื่อสามัญว่า Spotted Featherback ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Chitala ornata นะคะ ตามที่ขึ้นให้ในคลิปเลยค่ะ จัดอยู่ในอันดับ Osteoglossiformes นะคะ เป็นกลุ่มปลาที่มีกระดูกแข็ง มีสิ่งปกคลุมร่างกายก็คือผิวหนังที่ปกคลุมด้วยเกล็ดแบบอีลาสมอยด์ชนิดไซคอยหรือว่าเกล็ดขอบเรียบที่มีขนาดเล็กแล้วก็ละเอียดค่ะ รูปทรงของปลากายนะคะ จะจัดอยู่ในประเภทที่มีลำตัวแบนข้างมาก และเรียวยาว ซึ่งก็เป็นลักษณะทางสัณฐานวิทยาที่โดดเด่นของปลาในวงปลากายนะคะ ในส่วนของปากของปลากาย ตำแหน่งปากของปลากายจะจัดอยู่ในกลุ่มของปากอยู่ด้านหน้า หรือเรียกว่า terminal mouth position นะคะ รูปทรงปากของปลากายจะเป็นแบบที่ปรับตัวมาเป็นพิเศษ เพื่อการกินเนื้อเป็นอาหารหลักค่ะ โดยมีลักษณะเด่น 3 ประการก็คือ มีความกว้าง มีความลึก แล้วก็มีฟันที่แหลมคมนะคะ ซึ่งเป็นฟันขนาดเล็กอยู่จำนวนมากค่ะ เรียงอยู่บนขากรรไกรทั้งสองข้างทั้งบนและล่างนะคะ ระยางของปลากายก็คือครีบนะคะ จะประกอบด้วยครีบอก และครีบท้องเป็นครีบคู่ แล้วก็มีครีบเดี่ยวคือครีบหลังค่ะ โดยครีบหลังนะคะจะเป็นครีบที่เล็กมาก แล้วก็มีตอนเดียว ในส่วนของครีบก้นนะคะ จะยาวมาก แล้วก็มีครีบหางที่เล็ก แล้วก็เป็นครีบหางที่เชื่อมต่อกับครีบก้น ส่วนเส้นข้างลำตัวนะคะ จะมีแนวเส้นทอดเป็นแนวเดียว ตามแนวกึ่งกลางด้านข้างของลำตัวนะคะ ตั้งแต่ส่วนหัวถึงโคนหาง แล้วก็มีโครงสร้างเป็นท่อที่ฝังใต้ผิวหนังและเกล็ดค่ะ ปลาตัวต่อไปจะเป็นปลาลิ้นหมานะคะ โดยปลาลิ้นหมาจะมีชื่อสามัญว่า freshwater sole หรือ river sole และชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Brachylus prinoides ค่ะ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของปลาซีกเดียวค่ะ ในอันดับ Pleuronectiformes มีสิ่งปกคลุมร่างกายเป็นเกล็ดแบบอีลาสมอยด์ค่ะ ซึ่งเป็นเกล็ดบางใสที่พบในปลากระดูกแข็งส่วนใหญ่ รูปทรงของตัวปลาลิ้นหมานะคะ ก็จะมีรูปทรงที่แบนด้านข้างมาก และไม่สมมาตรหรือ asymmetry นะคะ ตำแหน่งปากของปลาลิ้นหมาก็จะอยู่ค่อนลงมาด้านล่าง หรือเรียกว่า subterminal mouth ที่มีความสามารถยื่นหดได้หรือเรียกว่า projectile mouth นะคะ จะมีครีบเดี่ยวก็คือครีบหลังแล้วก็ครีบก้น ยาวต่อเนื่องกันนะคะ ใช้ในการขับเคลื่อนแบบคลื่นนะคะ แล้วก็มีครีบคู่ที่เป็นครีบอก อาจจะมีขนาดเล็กหรือว่าไม่มีเลยนะคะ เส้นข้างลำตัวของปลาลิ้นหมาก็จะมีลักษณะไม่สมมาตรนะคะ ใช้ในการตรวจจับการสั่นสะเทือนของเหยื่อที่อยู่ด้านบนค่ะ ต่อไปจะเป็นปลาน้ำหมึกนะคะ โดยชื่อสามัญของปลาน้ำหมึกก็คือ Strimbarilius และมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Opsarius pulchellus ค่ะ เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งในประเทศไทย อยู่ในวงปลาตะเพียนไซพรินิดีหรือปัจจุบันจัดอยู่ในวงแดนิโอนิดีค่ะ มีสิ่งปกคลุมร่างกายเป็นเกล็ดขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเป็นเกล็ดแบบวงกลมหรือ cycloid scale ค่ะ โดยจะปกคลุมลำตัวแล้วก็มีจำนวนเกล็ดตามแนวเส้นข้างลำตัวประมาณ 37-43 เกล็ดค่ะ มีรูปทรงของลำตัวเป็นทรงกระสวยหรือ fusiform ตำแหน่งของปากนะคะจะอยู่ด้านหน้าหรือเรียกว่า terminal mouth ค่ะ แล้วก็เป็นปากที่สามารถยืดหดได้เล็กน้อยนะคะ หรือเรียกว่า projectile mouth ค่ะ ตามลักษณะของปลาในวงปลาตะเพียนค่ะ ครีบคู่ ซึ่งคือครีบอกแล้วก็ครีบท้อง แล้วก็มีครีบเดี่ยว ซึ่งก็คือครีบหลังครีบก้นแล้วก็ครีบหางค่ะ มีเส้นข้างลำตัวที่ชัดเจน มักมีริ้วแถบสีดำพาดตามแนวเส้นข้างลำตัวไปจนสุดโคนหางค่ะ ต่อไปจะเป็นปลาช่อนนะคะ ชื่อสามัญของปลาช่อนก็คือ Striped Snakehead Fish ค่ะ และชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Channa striata ค่ะ มีสิ่งปกคลุมร่างกายเป็นเกล็ดขอบเรียบนะคะ หรือ cycloid scale ค่ะ เป็นเกล็ดที่มีขนาดใหญ่ปกคลุมตั้งแต่ส่วนหัวจรดหางค่ะ รูปทรงของลำตัวปลาช่อนนะคะ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของทรงกระบอกยาวหรือ elongate นะคะ มีขากรรไกรที่แข็งแรง แล้วก็มีฟันแหลมคมคล้ายเขี้ยวอยู่บนขากรรไกรแล้วก็เพดานปากค่ะ จะมีครีบที่ครบถ้วนนะคะ ซึ่งก็คือครีบเดี่ยวที่เป็นครีบหลัง โดยจะยาวเกือบตลอดแนวสันหลังนะคะ ครีบก้นนะคะ จะยาวเกือบตลอดแนวท้อง แล้วก็มีครีบหางค่ะ ที่มีลักษณะกลมมนหรือเรียกว่า rounded tail ในส่วนของครีบคู่ก็จะมีครีบอกขนาดไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีครีบท้องที่มีขนาดเล็ก แล้วก็อยู่ใต้ครีบอกค่ะ เส้นข้างลำตัวของปลาช่อนนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนค่ะ โดยเส้นข้างลำตัวก็จะทอดตัวเป็นแนวตรงตามแนวยาวของลำตัวนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นปลาฉลามปากเป็ดนะคะ โดยมีชื่อสามัญว่า Paddle Fish และมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Polyodon spatula ค่ะ อยู่ในวงของ Polyodontidae นะคะ ซึ่งเป็นวงของปลากระดูกแข็งน้ำจืดขนาดใหญ่ สิ่งปกคลุมร่างกายก็จะเป็นผิวหนังที่เกือบจะไร้เกล็ดค่ะ หรือมีเกล็ดขนาดเล็กมากที่ฝังอยู่ รูปทรงของปลาฉลามปากเป็ดก็จะมีความคล้ายกับกระสวยนะคะ หรือเรียกว่า fusiform ปากจะมีตำแหน่งต่ำกว่าปลายสุดของหัว หรือเรียกว่า subterminal mouth นะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นแบบปากที่สามารถยืดหดได้ เรียกว่า projectile mouth ค่ะ มีหนวด 1 คู่นะคะ อยู่ที่ด้านล่างของจะงอยปาก โดยมีขนาดเล็กมาก แล้วก็มีหน้าที่เป็นอวัยวะรับสัมผัสทางเคมีช่วยในการหาอาหารค่ะ จะมีครีบที่โดดเด่นก็คือมีครีบหางแบบ heterocercal ค่ะ ส่วนเส้นข้างลำตัวก็จะมีลักษณะที่เห็นชัดเจนเหมือนกับปลาทั่วๆไปนะคะ ตัวต่อไปเป็นปลากดเหลืองนะคะ จะมีชื่อสามัญว่า Yellow Mystus หรือ Green Catfish มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Hemibagrus filamentus ค่ะ เป็นปลาในอันดับปลาหนัง มีรูปทรงของลำตัวเป็นทรงกระบอกยาวนะคะ ตำแหน่งปากจะอยู่ปลายสุด เรียกว่า Terminal Mouth หรือเกือบปลายสุดที่เรียกว่า Subterminal Mouth นะคะ มีหนวดจำนวน 4 คู่รวมทั้งหมด 8 เส้น จะมีครีบไขมันที่เรียกว่า adipose fin และมีเส้นข้างลำตัวที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ จะพาดจากส่วนหัวยาวไปจนถึงโคนครีบหางเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นปลาแลมเพค่ะ ชื่อสามัญว่าแลมเพหรือ lamprey eel นะคะ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Petromyzon marinus ค่ะ โดยจัดเป็นปลาที่อยู่ในกลุ่มของปลาไม่มีขากรรไกรนะคะ จะอยู่ในอันดับ Petromyzontiformes แล้วก็อยู่ในวง Petromyzontidae ค่ะลำตัวยาวคล้ายปลาไหลนะคะ หรือเรียกว่า elongate ค่ะ จะมีเป็นปุ่มเนื้อสั้นๆจำนวนมากเรียงอยู่รอบๆขอบปากนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวรับสัมผัสค่ะ มีแค่ครีบหลัง2อันนะคะ แล้วก็ครีบหางค่ะ ปลากระเบนจมูกแหลมค่ะ หรือบางพื้นที่เขาจะเรียกว่ากระบ่างไม่ก็กระเบนตุ๊กตาค่ะ โดยจะมีชื่อสามัญคือ Scaly Whipray และชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Brevitrygon imbricata ค่ะ จัดอยู่ในวงกระเบนธงนะคะ วง Dasyatidae นะคะ ในอันดับ Myliobatiformes ผิวหนังของเขานะคะ จะปกคลุมด้วยเกล็ดที่มีลักษณะคล้ายฟันเล็กๆ ที่เรียกว่า denticle หรือหนามนะคะ ซึ่งในชนิดนี้นะคะจะมีความขรุขระโดยเฉพาะบนแผ่นลำตัวด้านบนแล้วก็ส่วนหางค่ะ มีแผ่นลำตัวที่มีรูปร่างคล้ายกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะ ตำแหน่งปากก็จะอยู่ทางด้านล่างของลำตัวหรือเรียกว่า subterminal mouth ค่ะ รูปทรงปากของเขาก็จะเป็นรอยแยกตามขวางนะคะ มีขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็มักจะมีติ่งเนื้ออยู่ที่พื้นปาก มีระยางคู่โดยประกอบไปด้วยครีบอกที่เชื่อมต่อกับส่วนหัวและลำตัวทั้งหมด ครีบท้องที่อยู่ด้านล่างแผ่นลำตัว ในส่วนของเส้นข้างลำตัวนะคะ ก็จะเป็นระบบเส้นข้างลำตัวที่ทำหน้าที่เป็นอวัยวะรับสัมผัสเชิงกลที่ซับซ้อนนะคะ
ตัวต่อไปเป็นปลากระทิงนะคะ โดยปลากระทิงมีชื่อสามัญว่า Spiny Eel และชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Mastacembelus armatus ค่ะ โดยปลากระทิงนะคะจะอยู่ในวงปลากระทิง Mastacembelidae ค่ะ มีเกล็ดขนาดเล็กและละเอียดมากเป็นสิ่งปกคลุมร่างกาย เป็นแบบขอบเรียบหรือที่เรียกว่า cycloid scale ฝังตัวอยู่ในผิวหนัง พร้อมด้วยชั้นเมือกที่มีความหนาและซับซ้อนค่ะ มีรูปทรงของลำตัวเป็นแบบ anguilliform หรือคล้ายปลาไหล ก็คือมีลำตัวเรียวยาวแบบ elongate และมีการแบนข้างเล็กน้อยค่ะ ปากมีตำแหน่งอยู่ด้านล่างของส่วนหัว หรือเรียกว่า subterminal mouth มีระยางเป็นครีบท้อง ครีบหูขนาดเล็ก มีครีบหลัง ครีบหางและครีบก้นเชื่อมต่อกัน เส้นข้างลำตัววางตัวเป็นเส้นตรงตามแนวกึ่งกลางด้านข้างลำตัว
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการอธิบายลักษณะโดยทั่วไปของปลาทั้ง 9 ชนิดที่เราได้ยกตัวอย่างมาให้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดสามารถให้คำชี้แนะต่อพวกเรา เพื่อให้พวกเรามีศักยภาพที่ดียิ่งขึ้นในการศึกษาต่อไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ